สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์ก็จะพาลูกค้านะคะที่ติดตามเราอยู่นะ เราจะพามาดูในส่วนของขั้นตอนการส่งมอบรถกับลูกค้าต่างจังหวัดนี่มันมีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวเบียร์จะพามาดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA FORTUNER เครื่องยนต์ 2.8 นะคะเป็นตัว V เป็นตัว Sigma 4 ที่เบียร์เคยรีวิวเอาไว้ให้ดูแล้วนะคะ ว่าล็อตนี้มันมีทั้งหมด 14 คันตอนนี้ก็คือหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็มีเจ้าของแล้วเช่นกัน ส่วนใครที่พลาดล็อตนี้ไม่ต้องเสียดายไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาล็อตใหม่เข้ามา อันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเนาะว่าเดือนหน้านี่เรารับเข้ามาอีกล็อตหนึ่งใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ 8 คันนะคะสำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วพลาดในล็อตนี้เนี่ยติดตามดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ เราให้ดูสภาพก่อนส่งมอบนะคะสำหรับรถคันนี้เบียร์บอกได้เลยว่าเป็นรถเบียร์เอง เป็นรถลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยสำหรับที่ลูกค้ามาซื้อรถแล้วก็ไว้วางใจ Perfect Car ของเรานะ แล้วที่สำคัญเจ้าของรถยังไม่เคยเห็นรถตัวจริงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขทะเบียน 8760 กรุงเทพมหานครนะคะ สวยมากๆ แล้วก็เราได้มีการตรวจ recheck 29 รายการให้กับลูกค้าด้วย เพราะว่าอันนี้เราใส่ใจจริงๆ เพราะลูกค้าไม่ได้มาดูรถกับเราแล้วลงทุนซื้อรถราคาเกือบล้าน โดยที่เห็นแค่ภาพทางออนไลน์ แล้วก็คุยโทรศัพท์กับเซลล์แค่นั้นเอง
ขั้นตอนยังไงบ้างที่ลูกค้าดู
ขั้นตอนเหรอ ลูกค้าดูใน YouTube เสร็จแล้วลูกค้า inbox เข้ามาถามนะคะ แล้วก็บอกว่าเอ้ยคุณเบียร์ผมอยากได้อย่างนี้ต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆเลย โอนจอง 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ส่งเอกสารมาให้เบียร์ดูโอเค เบียร์ตรวจเครดิตเบื้องต้นให้แล้ว credit score ผ่านลูกค้าทำการจองโปรโมชั่น top up มาอีก 30,000 บาท แล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ลูกค้าชื่อคุณพิชิตนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณพิชิตมากๆ คุณพิชิตบอกว่าผมไว้ใจนะ Perfect Car แล้วก็ไว้ใจเบียร์ด้วย แล้วก็ช่วยเลือกรถดีๆ ให้ผมสักคันหนึ่งอ่ะ เราส่งเรื่องไปให้ไฟแนนซ์ต่างจังหวัดเซ็นถึงบ้านเลยนะคะ คุณพิชิตไม่ต้องเดินทางขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พอเรื่องผ่านใช้เวลา 3 วันนะคะสำหรับการจัดส่งเอกสารมาให้เรา รู้ผลทันทีอนุมัติทันที แล้วก็คุณพิชิตโอนตัดยอดทันทีเลยสำหรับคันนี้ เพราะว่า จะให้เราอำนวยความสะดวกในการจัดส่งให้นั่นเอง
ยังไงยังไงส่งยังไง
ส่งคันนี้พี่ขึ้นเทรลเลอร์ส่งให้เลยค่ะ
มีบริการนะ
มีบริการนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะไม่ต้องกังวลใจไป ถามว่าถ้าไปส่งแล้วมันเกิดปัญหาจะทำยังไง เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ1 ปีเต็มๆอย่างที่เบียร์บอกว่า บริการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยเราแถมให้กับลูกค้านะ1 ปีเต็มๆใช้ได้ทุกจังหวัดนะคะ บริการฟรีรถยกรถสไลด์รถลากนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าที่ Perfect Car ของเรามีwarranty ให้กับลูกค้า สูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลเมตรนั่นเอง เราไม่ได้ทิ้งลูกค้านะคะ เราให้ดูเลยว่ารถเป็นปี 2016 แต่ว่ารอยทุกอย่างเราเก็บให้หมดเลยลักยิบไม่มีสะเก็ดหินไม่มีนะคะสำหรับคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองให้ใหม่แล้วเว้ยเรียบร้อยนะสำหรับคันของคุณพิชิต เราต้องดูแลให้เป็นพิเศษ เพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลนะคะ เราไม่ได้ทิ้งลูกค้าถ้าเกิดปัญหาอะไร เราพร้อมที่จะ support แล้วก็บริการให้ตลอด เจมส์คิดดูว่าราคารถเกือบล้านนะสำหรับคันนี้ 917,000 บาทเนี่ยลูกค้ากล้าโอนเงินตัดยอดมาให้โดยที่ลูกค้ายังไม่เห็นรถเลย แค่ถ่ายรีวิวแล้วก็วิดีโอไปให้ดูนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็เช่นกันนะ ในเรื่องของบริการจัดไฟแนนซ์เบียร์ย้ำอีกทีนึงว่า คุณได้รถคุณภาพเกรด A เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เราให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกคน คัดให้ทุกคัน อันไหนบอกไม่สวยเราบอกไม่สวยนะคะ เราต้องขายความเป็นจริงนะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเงื่อนไขง่ายๆ ดูช่องทางออนไลน์มาทางไหนนะคะ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาว่าอยากได้คันไหน จองออนไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็เรามีบริการส่งเรื่องไปที่จังหวัดของคุณ เพื่อที่ให้ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นที่บ้านนะคะ เรื่องผ่านแล้วอยากจะให้เบียร์ส่งรถให้แบบนี้ก็ได้ หรืออยากจะมาดูรถด้วยตัวเองเราก็ยินดีเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัด ไม่เสียค่าจัดไม่เสียค่าโอนนะ ออกรถเริ่มต้นที่ 100 บาทได้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดฟรี ในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีเต็ม ฟรีตรวจเช็ครถ 29 รายการ แล้วก็บริการล้างขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบสวยๆ แบบนี้อีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรามีบริการรับประกันหลังการขาย 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะ สูงสุดอ่ะ วันนี้เบียร์ก็พอหอมปากหอมคอสำหรับใครที่พลาดรถนี้เครื่องยนต์ 2.8 Sigma 4 นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วย เพราะว่าเราจะมีล็อตใหม่เข้ามาอีก 8 คัน แล้วคุณจะไม่พลาดนะคะสำหรับล็อตที่ 2 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพร้อมรถสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ